วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องปฏิสัมพันธ์ในระบบสุริยะ เด็กหญิงธมลวรรญ ทารัตน์ เฟื่องฟ้า คุณครูธนัชชัย ตาภา ครูเอส แรงโน้มถ่วงระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวบริวาร ระบบสุริยะประกอบด้วยดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์อยู่ตรงศูนย์กลางของระบบ มีดาวเคราะห์และวัตถุขนาดเล็ก เช่น ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหางเป็นบริวารโคจรล้อมรอบดาวเคราะห์บางดวงมีดวงจันทร์บริวารโคจรล้อมรอบ ปฏิสัมพันธ์ในระบบสุริยะ ในแต่ละวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกในตอนเช้า จากนั้นดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ปรากฏไปบนท้องฟ้า จนกระทั่งสังเกตเห็นดวงอาทิตย์ตกกับขอบฟ้าทิศตะวันตกในตอนเย็น ปรากฏการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นหมุนเวียนต่อเนื่องไปในทุกๆวันของเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ ระบบสุริยะประกอบด้วยดวงอาทิตย์และวัตถุอื่นๆ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงได้แก่ดาวเคราะห์แปดดวงกับดวงจันทร์บริวารที่ค้นพบแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบหก ดวง ดาวเคราะห์แคระห้าดวงกับดวงจันทร์บริวารที่ค้นพบแล้วสี่ดวงกับวัตถุขนาดเล็กอื่นๆ อีกนับล้านชิ้น ซึ่งรวมถึงดาวเคราะห์น้อย วัตถุในแถบไคเปอร์ ดาวหาง สะเก็ดดาวและฝุ่นระหว่างดาวเคราะห์ โลกของเรา โลกไม่ใช่ทรงกลมที่สมบูรณ์แบบแม้เราจะคุ้นตากับภาพของโลกที่เป็นดาวเคราะห์ทรงกลมสมบูรณ์แบบ แต่ในความเป็นจริงแล้วโลกมีลักษณะแบบราบที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ดังนั้นรูปทรงรีจึงเป็นคำที่แม่นยำกว่าที่จะใช้บรรยายรูปทรงของโลก สรุประบบสุริยะคือระบบที่กำเนิดมาจากเนบิวลาสุริยะ ซึ่งประกอบไปด้วยฝุ่นและแก๊ส ส่วนใหญ่เป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียม รวมไปถึงธาตุหนักต่างๆ ที่ได้ก่อตัวเป็นดวงอาทิตย์ที่บริเวณศูนย์กลางของระบบสุริยะ จบการนำเสนอเรื่องปฏิสัมพันธ์ในระบบสุริยะ